สวัสดีนะฮะ ก็เจอกับโซนูมนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Game อะไรก็ไม่รู้ Game อะไรนะ Natural Selection นะฮะ ใช่ป่าวะ เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นนะ อ๋อ ให้เราเลือกว่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือจะเป็นไอ้นี่ เป็นเอเลี่ยนดีกว่า เย้ กำลังจะเกิดแล้ว เย่ เกิดแล้ว แหวะ มันคืออะไรอ่ะ ตอนนี้คือเราเป็นเอเลี่ยนนะ มันเป็น Game ประมาณ Game แนวออนไลน์นะฮะ คลิกซ้ายจะกัดนะฮะ คลิกขวาจะอะไรไม่รู้ ว้า มาเล่นกันดีกว่า ไม่ไปอ่ะ ว้า แม่งเหมือนหมา ปากหมา อุ้ย เหี้ยยิงแรงอย่างวะ
Skulks can use walls and ceilings to evade and ambush enemies.
กำลังจะเกิดแล้ว เกิดมาแหวะ อุ้ย แม่งบินได้ไหม เราบินไม่ได้ ตัวใหญ่ฮะ เราไปไงวะเนี่ย เฮ้ย ปีนได้ด้วย โอ้โห แฟนตาซี นะครับนะ เฮ้ย ตายด้วย ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว แหละ ว้า ขึ้นไปดีกว่า วาย แหลกแหลกแหลก โห แม่งโคตรเยอะอะ แล้วเอเลี่ยนมันอยู่แค่เนี้ย แหละ โอ้เย อุ้ยแม่งมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่กูเป็นตัวเล็กก็กูเป็นลูกจ๊อกใช่ไหม ไอ้สัส ว้า เราข้าม15ตัวแล้ว แหว ไป แม่งเหมือนหมา กัดแม่งเลย ต้องรอแม่งเกิดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ฆ่าแม่งอย่างทรมาน ไม่ต้องทำอะไรมั่งอะไม่เข้าใจอะ โอ้เย พังให้หมดนะฮะ ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง ก็เกมนี้ผมเห็นฟรีใน Steam นะฮะ ผมก็เลยเอาโหลดมาเล่นดู ขัดอย่างเดียว <laughs> กูไม่สนกูขัด <laughs> โอ้ไม่โหดจริง อ๋อ เราต้องพังที่เกิดมันนะฮะ โอ้เย่พังแล้ว สุดยอด กัดมัน กัดมัน พัง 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 พังแล้ว โอ้เย่ มึงแพ้กูแล้วฟาด เย่ เราชนะแล้วนะฮะ โอ้โห ง่ายๆเลยนะ <laughs> สรุปคือเราตายไปตัวเดียวนะฮะ นี่ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ย โอ้โห ผมไม่แรนดอมหรอก กูจะเป็นเอเลี่ยน ไม่ได้หรอกฮะ เราก็ต้องเล่นเป็นคนให้พวกคุณดูมั่งใช่ไหมล่ะ ได้จัดให้ เฮ้ย มันไม่มีใครเป็นเลย แม่งเข้าเอเลี่ยนอย่างเดียวเลย ไม่เอาแล้ว นี่ขวาน มีขวานด้วย โอ้โห ของครบ นะฮะ โอ้ย ต้องรอโหลดอีกนะ รอโหลดด่าน โอเค แล้วกันก็จบแค่เอเลี่ยนไว้ตรงนี้ก่อนละกันฮะ แล้วก็รอดูคนเล่นเป็นคนใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ ก็มาเล่นกับ Game Natural Select นะฮะ ก็ อันนี้เป็น อะไรวะ ภาค เป็นตอนที่เราเล่นเป็นมนุษย์นะฮะ โอเค เรามาฆ่าเอเลี่ยนกันเถอะ โห โคตรแหลกอะ
Build structure, build structure, waypoint.
คือตอนนี้มันจะให้เราสร้างของนะฮะ โอ้เย สร้างของมาให้เอเลี่ยนทำลายนะฮะ อุ้ย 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 ไอ้เหี้ย
Welders can repair power nodes much faster than normal build tools.
มาจากไหนวะไอ้ แหลก ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา
Build structure waypoint.
เราต้องสร้างของไว้กันนะฮะ กันพวกเนี้ย โอเค โอ้เย สร้างเสร็จละ อันนี้มันจะประมาณว่าเราเลือกซื้อปืนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นของฝั่งเอเลี่ยนมันจะ อะไรวะ มันจะเป็นแปลงเปลี่ยนร่างนะฮะ ไปฆ่าเอเลี่ยนกันเถอะ โอ้เย โอ้เย ลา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  ลาลาลาเฮ้ย เห็นตัวแดงๆแล้ว อุ้ย ไปกันเถอะ อ้าว ไปยิงมันกัน เว้ย ทำลาย
Place Play Spot Debate.
พวกตัวขาวๆนี่น่าจะเป็นพวกตัวที่แบบกลายพันธุ์นะฮะ นั่นไงออกมาละออกมาละ เหี้ย ก็ชนะแบบง่ายๆไปนะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดฐานมันถูกทำลายก็คือเราจะชนะในทันทีนะฮะ <laughs> โอเคครับ <laughs> ก็ถือว่าจบแล้วนะฮะ บ๊ายบาย